สวัสดีครับ สวัสดีชาว DG Rider ที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับผมนะ คลิปนี้ผมจะมาอธิบาย ถึงเรื่องที่ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันใน สมาคม BigBike อย่างเยอะแยะมากมายครับว่า ทำรถเอง ถูกกว่าหรือเปล่า ทำรถเองดีกว่า ทำกับช่างแพงอย่างนู้นอย่างนี้ ผมขอพูดอย่างนี้ ผมเป็นคนที่อยู่ตรงกลางแล้วกันนะครับ ผมขอพูดอย่างนี้ครับ ผมเคยซ่อมรถเองมาก่อน ผมทำทุกอย่างเลย service ทุกรอบผมทำเองหมด นะครับ จนกระทั่งผมเข้าอู่ครั้งแรก เข้าศูนย์ครั้งแรก แล้วเรา คิดมาตลอดครับว่าทำเองต้องถูกกว่า แต่พอเข้าจริงๆแล้วแม่ง เชี่ยแม่งเปิดโลกว่ะ ทำกับร้านที่แบบ เออแม่งไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะทำให้ผมรู้สึกครับว่า เออการทำที่ที่ที่อู่เนี่ยนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากตอนเราทำเองเหมือนกันนะนะครับ ถามว่าข้อเสียมันมีไหมมันก็มีแหละครับ แต่ข้อดีมันก็มีเหมือนกัน นะครับ ผมขอพูดแบบนี้นะครับ รถรถของเราอะนะครับ มัน มันเป็นของเรา เพราะฉะนั้นเราควรจะรู้ครับว่า อะไรพังซ่อมยังไง อะไรมีปัญหาซ่อมยังไง ดูแลรักษามันทำยังไง เราควรรู้อยู่แล้วครับ มันคือ basic ครับ การถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองอากาศ ตั้งโซ่ เราควรทำเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่หลายๆคน นะครับ ชอบเถียง ชอบให้ความรู้ผิดๆครับ กับคนทั่วไปนะครับ ให้ความรู้ผิดๆทั่วไปแบบ เฮ้ย ซื้อ BigBike คุณต้องซ่อมเองเป็นนะ ไม่งั้นคุณใช้ชีวิตลำบาก ถ้าซ่อมรถเป็นเนี่ย คุณจะสบายมาก ไม่ครับ ซ่อมรถเป็นเนี่ย ไม่ได้ต่างเลยครับ ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมทำมาทั้งสอง ผมทำมาทุกอย่าง รถผมทำยันตั้งวาล์วอะ ทำหมดแล้วครับ ผมรู้ครับว่า ค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างมันเท่าไหร่ครับ ผมสามารถพูดได้แบบ แบบมีหลักฐานน่ะ นะครับ หลายๆคน บางคนบอกว่า เฮ้ย ซ่อมรถเองเป็นเนี่ย ทำรถเองเป็นเนี่ย ดีเลยไม่ต้องเข้าอู่อีกเลยตลอดชีวิต แม่งถูกกว่า ผมมีข้อถกเถียงหนึ่งข้อครับ และยางอะ สมมุติบางคนชอบเถียง ว่า ผมขับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ได้ไหมครับ เงินเดือน หมื่นห้าพัน ผมอยากจะบอกว่าขับได้ครับ แต่ดูแลได้หรือเปล่า หลายๆคนพอได้ยินคำนั้นก็จะชอบบอกว่า ก็ฝึกทำรถเองสิ มันง่ายมันถูก ฝึกทำรถเองดีกว่าเสมอ ประหยัดด้วย ผมอยากจะบอกงี้ครับ เปลี่ยนยาง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ยางมือหนึ่งนะครับ เพราะว่ายางมือสองไม่ควรใช้อย่างแรงนะครับ ยางมือสองเปลี่ยนตอนนี้ปีหน้าได้เปลี่ยนละนะครับ แต่ถ้าซื้อยางมือหนึ่งเนี่ยอยู่ สามสี่ ปีแน่นอนนะครับ ยางมือหนึ่ง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอส นะครับ ราคา บวกลบนะหมื่นหมื่นบวกลบ คุณเงินเดือนหมื่นห้าครับ สมมุติอุบัติเหตุอะ แล้วมันต้องเปลี่ยนอะ คุณมีเปลี่ยนวะหมื่นหนึ่งอะ อ่ะสมมุติว่าอยู่ดีแม่งอุบัติเหตุชิบหายเลยอยู่ดีล้อระเบิดตึ้มเลย อยู่ดีเหยียบอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีเหยียบ เหยียบอีโก้ ระเบิดตุ้มเลย หมื่นหนึ่ง ทั้งเดือนอยู่ห้าพัน ค่าห้องอ่ะค่าห้องถูกสัสๆเลยสามพัน เหลือสองพัน อยู่ไงอ่ะ อ่ะอยู่ไงอ่ะ เปลี่ยนหัวเทียน ผมเจอมา เปลี่ยนหัวเทียนช่างคิดผม ร้อยหนึ่ง ไม่ว่าจะเปลี่ยนกี่หัวพันหัวล้านหัว มันคิดร้อยหนึ่ง อ่ะร้อยหนึ่ง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ช่างคิดผมเก้าสิบบาท แค่ให้ตัวเลขมันกลมๆแค่นั้นเอง ต้นทุนช่างพูดผมมาแล้วเก้าร้อยบาท ขายอยู่เนี่ยหน้าร้านเนี่ยเก้าร้อยบาท ทุกอย่างเลยน้ำมันเครื่องรวมกองแต่เปลี่ยนเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาท รวมรวมกองทุกอย่างทำให้หมดทุกอย่างอ่ะเก้าสิบบาท สามสี่โลเอ้ยไม่ใช่สิสามพันสี่พันโลทำทีช่างคิดเก้าสิบบาท แพงไหม แพงหรือเปล่าตอบผมที อ่ะ ผมถามหน่อยสิถ้าผมทำเองสมมุติว่าผมต้องเปลี่ยนหัวเทียน สี่หัว อ่ะสองหัวก็ได้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย สองหัว นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรอง เปลี่ยนกรองอากาศ นะครับสมมุติผมต้องทำสามอย่างเนี่ยนะครับ ผมตีกลมๆมาให้นะครับ ไม่คิดค่าช่างนะ น้ำมันเครื่องรวมกรองครับ เก้าร้อยบาท นะครับ กรองอากาศ ห้าร้อยบาทกลมๆนะครับผมจำราคาแม่นไม่ได้แต่ประมาณเนี้ยห้าร้อยบาท ตอนเนี้ย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หัวเทียนสองหัวผมตีกลมๆผมจำราคาไม่ได้สมมุติว่าหัวละสามร้อยบาทอีกหกร้อยบาท สองพัน บาทถ้วน สองพัน บาทถ้วนนะครับ ถ้าสมมุติผมทำกับช่างนะครับสามอย่างพอมันทำด้วยกันมันคิดเหมา ผมจำราคาได้ ค่าช่างอย่างเดียวนะครับในการทำสามอย่างเนี้ยนะครับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาท นะครับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แพงไหม แพงไหมครับ ถ้าเราเอาค่าช่างกับค่าอะไหล่แยกออกจากกันเนี่ยค่าอะไหล่ สองพัน ค่าช่างสองร้อย คุณคิดว่าทำรถเอง ถูกกว่าขนาดไหนครับ ถูกกว่าสองร้อยนะครับ และนี่คือสิ่งที่ทำตลอดครับ มันถูกกว่าร้อยสองร้อยครับ อันนี้คือช่างที่แบบผมทำด้วยประจำอะนะครับ บางครั้งก็คิดร้อยหนึ่งบางครั้งก็คิดสองร้อยแล้วแต่อารมณ์ช่างนะครับ แต่ผมยกตัวอย่างให้เนี่ยสองร้อยนะครับ หลายๆคนชอบบอกว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ยังไงก็ทำได้ ยังไงก็อยู่ได้ เงินเดือนหมื่นห้าขับได้ บริหารเงินเป็นก็อยู่ได้ แล้วบริหารเงินเก่งขนาดไหนอะที่จะทำให้เงินเดือนหมื่นห้าแม่งสามารถเปลี่ยนยางเส้นละหมื่นคู่ละหมื่นอะคู่ละหมื่นได้อะคุณต้องบริหารเงินขนาดไหนอะทำได้เหรอคนพูดอะคนคนพูดเคยขี่ไหมคนพูดเคยเปลี่ยนไหมเคยขับไหมคนที่พูดแบบนั้นอะเคยหรือเปล่าครับอ่ะแค่นั้นเลยคนที่พูดแบบนั้นอะคุณขับอะไรครับคุณมีสิทธิ์พูดไหมผมพูดได้ครับผมขับมาหลายรุ่นครับ แซด แปดร้อย แซด หก ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ผมขับมาครับผมมีสิทธิ์พูดครับผมรู้ครับว่าราคามันขึ้นอยู่กับอะไรมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำเองหรือให้ใครทำครับมันขึ้นอยู่กับราคาอะไหล่ครับคุณคิดว่าคุณหาราคาอะไหล่ได้ถูกกว่าช่างเหรอได้ถูกกว่าร้านเหรอนะถูกไหมครับร้านมันมีมันได้ราคามาปีกครับมันได้มันได้ปีกมาครับราคามันได้ถูกกว่าเราอยู่แล้วครับอ่ะผมพูดในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของรถนะครับทำเองผมทำเป็นไหมผมทำเป็นครับแต่ทำไมไม่ทำหนึ่งครับเวลาผมไม่ได้มีเวลามานั่งทำนะครับสองครับถ้าเกิดข้อผิดพลาดในขณะที่เราทำรถนะครับใครรับผิดชอบครับอ่ะใครรับผิดชอบยิ่งรถที่แม่งมีวารันตีแล้วไปยุ่งกับมันเนี่ยไปเปลี่ยนใส่โมตุน เจ็ดพันหนึ่ง ต้นตีนอะไรเนี่ยนะครับวารันตีขาดทันทีนะครับรถเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาทีหลังไม่รับผิดชอบเลยนะครับแต่ถ้าคุณยิ่งทำรถเองเนี่ยนะครับสมมุติคุณทำอะไรผิดพลาดนิดหน่อยสมมุติว่าเอ้ยเฮียโดนหลอกมาว่ะโมตุนปลอมกลายเป็นโมเตลทำไงอะใส่ใส่รถไปแล้วอะแล้วขับไปแล้วเป็นพันโลเพิ่งมารู้อย่างเงี้ยทำไงนะครับคุณจะเอาผิดกับใครอะทีเนี้ยพอคุณถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาใส่ของแท้เข้าไปทำอะไรสุดท้ายมันก็ต้องเข้าอู่ทำอยู่ดีอะนะครับมันทำให้เราคิดตลอดละเชี่ยแม่งยังไงวะไอสัตว์เอ้ยแม่งของปลอมแม่งทำให้เครื่องยนต์เราพังหรือเปล่าวะข้างในมันจะเป็นไงบ้างวะถูกไหมครับถ้าเรามี outsource ที่ดีนะครับคือแหล่งที่มาของโมตุน เจ็ดพันหนึ่ง ของคุณเนี่ยนะครับคุณมีแหล่งที่มาที่ชัดเจนคุณรู้ว่าแท้แน่ๆข้อต่อมาครับคือเครื่องมือที่คุณใช้ได้รับ ประกัน ขนาดไหนว่ามันมีคุณภาพ นะครับ แน่นอนครับช่างแม่งทำเป็นอาชีพครับ อุปกรณ์อุปกรณ์มันต้องราคาแพงสูงมันต้องมีคุณภาพอยู่แล้วครับ ของคุณจะมีคุณภาพมากกว่าช่างหรือเปล่า นะครับ เครื่องมือช่างนะครับเครื่องมือช่างทุกอย่างนะครับ ของที่มีคุณภาพดีครับมันจะทำให้ถนอม สกรูถนอมน็อตของเรานะครับไม่ให้มันหวาน ไม่ให้มันมีปัญหาไม่ให้ มันแตกไม่ให้มัน อะไรต่างๆนานา ของถูกมันไม่ได้ตรงล็อกมันไม่ได้ลงล็อกเป๊ะครับต่อให้จะเป็นไซส์เดียวกันก็แล้วแต่ นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องมือเนี่ยข้อหนึ่งละ สามครับหลายๆคนชอบบอกว่าตัวเองเก่งกว่าช่างนะครับ ผมพูดอย่างนี้ขึ้นชื่อว่าช่างไม่มีเหี้ยอะไรเก่งกว่าช่างแล้วครับ ในการทำรถมันทำเป็นอาชีพครับ นะมันทำเป็นอาชีพครับมันทำมาไม่รู้กี่พันกี่ร้อยกี่แสนคันแล้วครับมันทำอย่างนั้นน่ะทุกวัน ทั้งวัน ในขณะที่คุณนั่งทำงานทำอย่างอื่นไปอ่ะแม่งนั่งทำรถครับ พอมาถึงเวลาตอนที่มันต้องทำรถเนี่ยตอนที่คุณต้องทำรถเนี่ยคุณจะเอาอะไรมาการันตีครับว่า คุณเก่งกว่าช่าง อ่ะคุณไม่มีทางเก่งกว่าช่างครับ ผมขอพูดเลย ความรู้อาจจะมีมากกว่าและบางเรื่องบางอย่าง แต่ไม่ครับตอนทำจริงช่างแม่งเก่งกว่าอยู่แล้ว นะครับเพราะช่างมันทำมาแล้วมันทำหลายครั้งแล้ว นะครับ ผมขอพูดอย่างนี้ผมเข้าข้างคนที่ ทำเองนะเพราะว่าหนึ่งครับ ทำเองมันสบายใจกว่าก็จริงเพราะผมก็เคยทำเองครับมันสบายใจกว่าในระดับหนึ่งนะครับ สองครับคือเรารู้ครับว่าเราทำอะไรไปบ้างและเรารู้ครับว่าเราใส่อะไรไปบ้าง และเรามั่นใจในตัวเรามากกว่ามั่นใจในตัวคนอื่น นะครับ แต่พอรถผมมีปัญหามาเนี่ยนะครับ รอบนึงเนี่ย ผมจำจนวันตายเลยครับ โมเตลเนี่ยโมเตลปลอมเนี่ยนะครับเจอไปครั้งเดียวเข็ดจนวันตายครับ เพราะเราไม่มีเอาซอร์สที่ดีมากพอครับหลังจากนั้นมาผมก็แบบ เฮ้ย โมตุนต้องไปซื้อที่ร้านแล้วว่ะ ขับไปถึงร้านครับ ขับไปถึงร้านเลยอะ ซื้อน้ำมันเครื่อง สองขวดมาเปลี่ยนกับ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ ซื้อน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยน คือขับไปถึงร้านแล้วอะทำไมไม่ให้เขาทำอะเขาคิดเก้าสิบบาทอะเขาคิดห้าสิบบาทเก้าสิบบาทแม่งแล้วแต่ร้านอะบางร้านทำให้ฟรีด้วยคิดแม่งแต่ค่าอะไรค่าค่า ค่าน้ำมันเครื่องเพราะว่า ช่างมันกินกำไรจากน้ำมันเครื่องอยู่แล้วครับเพราะมันได้ราคาสมมุติว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยขวดละห้าร้อยนะครับ ช่างจะได้มาประมาณสามร้อย สี่ร้อยบาทประมาณนี้นะ คือมันกินกำไรต่อขวดได้เลยครับร้อยหนึ่งครับ ค่าช่างมันไม่ต้องมันมันไม่ต้องมันไม่ต้องคิดเลยครับ ถ้าคุณบอกว่าทำทำเองถูกกว่า ไม่ครับ ผมรู้จัก ธุรกิจอู่รถเป็นอย่างดีผมรู้ ว่าเขาเดินกันยังไงนะครับอะไหล่ บี เอ็ม อะไหล่เบนซ์เนี่ยนะครับ คิดกัน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาไปได้มาสมมติเขาได้มาพันเขาเขามาคิดเราพันหนึ่งเนี่ยนะครับ การเปลี่ยนโช้คหนึ่งต้นสมมุตินะพันหนึ่ง เขารับมาเจ็ดร้อยครับเขารับมาหกร้อยครับ ทีเนี้ยกำไรละสี่ร้อย ค่าช่างสมมุติว่าคิดนะค่าช่างห้าร้อยครับเปลี่ยนยากมากเลยชิบหายแม่งสปริงโช้คแม่งเปลี่ยนยากมากคิดห้าร้อย กำไรเก้าร้อยครับ อ่ะ คุณเอาอะไรมาเถียงอ่ะว่าทำเองถูกกว่า คุณไปซื้อต้นต้นหนึ่งอ่ะโช้คต้นหนึ่งพันหนึ่ง เปลี่ยน คุณประหยัดห้าร้อย ในกรณีของรถยนต์นะเพราะรถยนต์เนี่ยค่าช่างมันมันมันก็ มันก็สูงนะครับแล้วแต่แล้วแต่ที่แล้วแต่ร้านแล้วแต่ทำอะไรบ้างอ่ะแต่มอไซค์อ่ะมันไม่มันไม่สูงครับ ร้อยสองร้อยครับทำอะไรง่ายๆตั้งโซ่บางบางที่คิดยี่สิบบาทอ่ะอะ นึกออกปะทำเองสบายใจกว่าผมยอมรับ ว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่พอผมทำกับร้าน ผมจึงมารู้ว่ามันไม่ได้ save cost เลยครับมันเท่ากันครับ คือแบบ เศษเงิน ยี่สิบบาทสามสิบบาท ถามว่ามันมีค่าไหมมันมีค่าครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันสบายใจกว่าในการที่เราเสียเงินเก้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้ารถเรามีปัญหาอะไรร้านรับผิดชอบ นะครับเก้าสิบบาทมันเหมือนซื้อประกันอะนะครับมันเหมือนซื้อประกันอะว่าถ้ามึงเปลี่ยนพลาดเนี่ย รถกูได้ซ่อมแน่ๆนะครับ คือทำเองไม่ผิดครับมันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำว่าคุณทำรถตัวเองเป็นนะครับ แต่ไม่ควรเอามาเป็น ข้อถกเถียงว่า ทำรถตัวเองเป็นแล้วจะ save cost ได้เยอะมันไม่ได้ save เลยครับ อย่างที่ผมบอกข้างต้นครับ รถมันไม่ได้แพงที่ค่าซ่อมครับมันไม่ได้แพงที่ค่าช่างครับ มันแพงอะไรครับ คุณบอกว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ได้แต่ยางเส้นละหมื่น ค่าช่างแม่งเปลี่ยน สองสามร้อย จะบ้า เส้นละหมื่นเฮ้ยขับได้เหรอ ดูแลไหวเหรอ หัวเทียน สี่หัวนะครับสี่หัวนะเว้ย สมมติสี่หัวมาพันห้าอะสมมุติอะถูกประมาณเนี้ยพันห้าสี่หัวเลยอะ คุณคิดว่าถ้าคุณทำเองคุณจ่ายห้าร้อยอะ มันก็พันห้าครับ อะถูกให้เลยไม่สมมุติว่ามีค่าช่างอะพันสองพันสามอะประมาณเนี้ยอะ มันถูกกว่าร้อยสองร้อยครับ ผมแนะนำอย่างนี้ ทำกับช่างปลอดภัยกว่ายิ่งรถแพง นะครับยิ่งรถที่แพงยิ่งรถที่แบบ สมรรถนะสูง แนะนำทำกับช่างครับอย่าสรรหาทำเองครับผิดพลาดมารถพังใครรับผิดชอบ คุณรับผิดชอบไหวหรือเปล่านะครับคุณยอมหรือเปล่าผ่อนลมอ่ะผ่อนแล้วรถแม่งขับไม่ได้อ่ะคุณยอมหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ผมขอแย้งไว้เลยผมเป็นคนที่เคยทำรถเองมาก่อน ผมจะพูดอย่างนี้ การแนะนำคนที่ว่า เงินเดือนเท่าไหร่ก็ขับรุ่นนั้นรุ่นนี้ได้ แค่บริหารเงินเป็น ไม่จริงนะครับ ไม่จริงนะครับ บริหารเงินจะบริหารยังไงก็แล้วแต่ครับ เราต้องอยู่บนโลกความเป็นจริงครับ ไม่โลกสวย ผมไม่ใช่คนรวย ผมก็ฐานะทั่วไปอ่ะ แต่ผมไม่ได้บอกว่า BigBike คนจนขับไม่ได้ แต่เงินคุณต้องถึงครับ คุณต้องยอมเสียสละเว้ย คือถ้าคุณจะมาขี่ BigBike แล้วเงินเดือนหมื่นต้นๆ คุณต้องรู้ว่าเลยลำบากชิบหายแน่ๆนะครับ ยิ่งถ้ามีค่าห้อง ค่าฟง ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ มีภาระอะไรอีกนะครับ นะ ฝากไว้ให้คิดครับ สมมุติบอกว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ เงินเดือน หมื่นห้าพัน ออกได้อ่ะสมมติอ่ะผ่อน สี่พัน อ่ะสมมติถูกชิบหายเลยเนี่ย สี่พัน เปลี่ยนยางหมื่นหนึ่งอ่ะ อยู่พันหนึ่งทั้งเดือนอยู่ได้ไหม ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมบอกไว้ตรงนี้ครับ อย่าเอาหลักการคำว่าบริหารเงินคำว่าต้องเก็บเงินต้องบริหารเงินเป็นเงินเดือนเท่าไหร่ก็ออกได้ อย่าครับ อย่าเอาความคิดนี้มาใส่ให้กับคนอื่นคิดตามครับ ไม่ควรนะครับ เพราะว่ามันเป็นความคิดที่ผิดนะครับ ผมขับมาหลายรุ่นมากพอครับ ที่ผมจะผมจะรู้ ผมมีประสบการณ์มากพอครับ ที่ผมจะสามารถพูดได้ว่ามันผิดนะครับ ฝากไว้ให้คิดเพียงเท่านี้ครับ เงินเดือนเท่าไหร่ออกคันไหนได้ไปคำนวณกันครับ ผมเคยทำคลิปสอนหลักการคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าต่อหนึ่งเดือนคุณต้องดูอะไรบ้าง หลักๆครับค่ายางค่าโซ่คุณไหวหรือเปล่า เงินเดือนคุณอะสามารถเปลี่ยนอ่ะคุณเงินเดือนคุณอะสามารถเก็บเงินสองเดือนแล้วเปลี่ยนยางได้หรือเปล่า เงินเก็บนะครับ เก็บแบบเก็บจริงๆอะเงินเหลือจริงๆอะนะครับ ไม่ใช่ว่าเงินเดือนสองหมื่นแต่ภาระเยอะชิบหาย เดือนชนเดือนทุกเดือน จะมาหาสรรหาขับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ผมก็บอกตรงๆก็ไม่ไหวหรอกไอ้เชี่ยถ้ามึงเดือนชนเดือนมาตลอดอะนะครับ เพราะฉะนั้นคิดดีๆนะครับ BigBike มันใช้เงินในการดูแลจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ดูจนจบผมขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ใครที่ดูคลิปนี้จนจนจบกราบกราบงามๆเลยนะครับ คลิป สิบเจ็ด นาทีเย็ดเข้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ